สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Future Channel ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นข่าวของการประมูลพื้นที่เชิงพาณิชย์สถานีกลางบางซื่อแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง12สถานีนะครับ ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยคาดหมายจะยกระดับให้สถานีกลางบางซื่อไม่เป็นเพียงสถานีบริการการเดินทางเท่านั้นครับแต่ยังเป็นสถานีพักผ่อนของผู้เดินทางแล้วก็บุคคลทั่วไปรายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง u p f ฟิวเจอร์ช n แนได้เลยครับ รายงานข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าในเดือนตุลาคมนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยจะสามารถออกประกาศเอกสารประกวดราคาในโครงการจัดหาเอกชนเพื่อพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์และป้ายโฆษณาบริเวณอาคารสถานีกลางบางซื่อและสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดง12สถานี เนื่องจากปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำรายละเอียดเพิ่มเติมตามความเห็นของคณะกรรมการเกี่ยวกับประเด็นสูตรคำนวณผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะแล้วเสร็จและสามารถนำเสนอบอร์ดพิจารณาเห็นชอบในการประชุมในวันที่29กันยายนนี้อย่างไรก็ตามในการจัดหาเอกชนมาบริหารพื้นที่ในโครงการนี้จะมีการแบ่งออกเป็น4ส,สัญญาได้แก่ 1. การบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ภายในสถานีกลางบางซื่อ 2. การบริหารจัดทำป้ายโฆษณาสถานีกลางบางซื่อโดยทั้งสงสัญญานี้นะครับจะแบ่งสัญญาเป็นระยะยาว20ปีเพื่อให้เกิดประโยชน์ตอบแทนที่คุ้มค่าต่อการลงทุนในส่วนอีกสสัญญาได้แก่ 3. การบริหารพื้นที่เชิงพาณิชย์ของสถานีรถไฟสายสีแดง12สถานี และ4การบริหารจะทำป้ายโฆษณาในสถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงทั้ง12แห่งซึ่งทั้ง2ส,สัญญานะครับจะเป็นสัญญาระยะสั้นเป็นระยะเวลา3ปีเนื่องจากการรถไฟแห่งประเทศไทยประเมินแล้วพบว่าการทำสัญญาระยะสั้นจะจูงใจเอกชนมากกว่าอีกทั้งจะนำสองสัญญาดังกล่าวไปประมูลร่วมกับการจัดหาเอกชนร่วมลงทุนหรือว่า PPP นะครับในการเดินรถสายสีแดง เพื่อจูงใจเอกชนร่วมลงทุนมากขึ้นและเพื่อประโยชน์ต่อการบริหารสัญญาและข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยยังได้แจ้งเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าสำหรับพื้นที่เชิงพาณิชย์ของสถานีสายสีแดงทั้ง12สถานีถ้าหากเปิดประกวดราคาในสัญญาระยะยาวตอนนี้คงไม่คุ้มค่าไม่จูงใจเอกชนเพราะว่าประมาณการผู้โดยสารอาจจะยังไม่เยอะ จะต้องรอการส่งต่อผู้โดยสารจากรถไฟไฮสปีดเทรนเชื่อม3สนามบินด้วยซึ่งไฮสปีดเทรนนะครับน่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการในอีก5ปีข้างหน้าทำให้เราเลือกที่จะทำสัญญาระยะสาั้นและรวมไปถึงสัญญากับงานเดินรถด้วยรายงานข่าวยังระบุได้ว่า ภายหลังการประกาศเอกสารประกวดราคาแล้วคาดว่าจะใช้เวลาในขั้นตอนการประกวดราคาประมาณ2เดือนซึ่งจะได้ตัวเอกชนคู่สัญญาในช่วงต้นปี2565ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเร่งรัดให้มีการเข้าพื้นที่พัฒนาในทันที ดยในระยะแรกต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนก็คือพื้นที่บริเวณประตู4ซึ่งมีเป้าหมายที่จะพัฒนาร้านอาหารรองรับประชาชนที่จะมาใช้บริการรถไฟสายสีแดงหลังจากนั้นระยะต่อไปจะมีการผลักดันให้มีการพัฒนาห้างร้านต่างๆในรูปแบบช้อปปิ้งมอลลมีสินค้าและบริการที่หลากหลายรวมไปถึงสินค้าแบรนด์เนมคล้ายกับการบริการในท่าอากาศยาน ทั้งนี้เพื่อยกระดับให้สถานีกลางบางซื่อไม่เป็นเพียงสถานีบริการการเดินทางเท่านั้นแต่จะเป็นสถานีพักผ่อนของผู้เดินทางและบุคคลทั่วไปรายงานข่าวยังแจ้งต่ออีกนะครับว่าในการเข้าพื้นที่ช่วงแรกอาจจะต้องบริหารจัดการร่วมกับศูนย์ฉีดวัคซีนแต่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยมั่นใจว่าจะบริหารพื้นที่ไม่ให้ทับซ้อนหรือเป็นผลกระทบต่อกัน อีกทั้งการให้บริการร้านอาหารจะรองรับประชาชนที่เข้ามาใช้บริการศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่ออีกด้วยสำหรับปัจจุบันนะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เตรียมสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการสินค้าอุปโภคและบริโภคให้กับผู้ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วโดยมีการนำตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัตินะครับมาให้บริการทั้งสินค้าประเภทอาหารและเครื่องดื่ม นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Upfuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ